นี่นะครับบรรยากาศสุดสวย หลังบ้านผมเองครับ สัมผัสได้ที่นี่เลย
เฮ้ยหอสามเขาออกแล้วเหรอวะ
นี่ครับที่เขาเรียกว่าเขาแก้วนะครับ ใครมาเขาค้อนี่รับรองว่าเห็นแน่นอนครับ นี่คือ บิดนะครับถ้าจำไม่ผิด จะเป็นที่จัดคอนเสิร์ตเข็นล็อกขึ้นภูเขานะครับตรงนี้นะครับ ข้างนอกก็จะเป็นโอเวอร์โค้ทนะครับ แต่ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้มาเที่ยวครับหลังบ้านก่อนเข้าบ้านครับ <laughs> นี่ครับชมหน้าครับ <laughs> อันนี้คือมุสลิมนะครับ <laughs> ไม่ชอบเห็นใครเห็นหน้านะครับ <laughs> เอาขอเสียงหน่อย
ตลกกันไปเรื่อย ตลกเลย
อยากถ่ายบ้าง ตรงนี้นะครับจุ๊บจุ๊บ จะได้ถ่ายคน นี่นะครับ
สัตว์
ชมหน้าคนถ่าย
แม่งตีนดำ <laughs> ตีนดำ
นี่คือชมหน้าคนถ่ายนะครับ ใครอยากมาที่นี่นะครับ ติดต่อผมได้ครับ ทาง Facebook
มึงจะลงจริงอะ
เอ้าทำไมอะหาเว้ยลงไปเถอะ เฮ้ยถ่ายกูดิ สักหน่อยสักหน่อยนิ่งๆ
โอ้ย
นี่นะครับ นู่นครับตากล้องถ่ายนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังตกดินไปแล้วครับ บรรยากาศกำลังสวยเลยนะครับ หลังบ้านผมเนี่ยครับสาวๆคนไหนอยากจะมา ติดต่อผมได้ครับทาง Facebook <laughs> เดี๋ยวจะพามาเที่ยว
ต่อผมได้ครับ ผมลูกเจ้าของบิดครับ
<laughs> ผมลูกเจ้าของไทยแลนด์ครับ ใครขึ้นมาขอรู้จักเนี่ย
โทรหาผมได้ครับ191ครับโทรติดแน่นอน24 ชั่วโมง
ที่นอนไม่มีไม่เป็นไรครับพอดีที่ว่างบ้านเยอะนะครับ เยอะไปหมด <laughs> ได้เสมอครับขึ้นมา
นอนตรงไหนก็เรียกเอาครับ หญ้ามีให้กินครับ
เขาบอกว่า <laughs> หญ้าเยอะไม่ต้องห่วงไม่มีอด
นี่จะเป็นสถานที่ของ ปู่คุณบูมนะครับ ปู่คุณบูม
ใช่หมดเลยครับเนื้อที่ประมาณ เป็นหมื่นหมื่นไร่นะครับใช่หมดเลย
ที่วัวจะมากินหญ้าตรงนี้ครับ
กว่าจะซื้อได้ปู่ต้องขายของเก่ามาเป็น20 ปีนะครับ
มึงก็บอกเลยพ่อผมจัดโอเวอร์โค้ทครับผม
เราอยู่ตรงนี้ได้นานไม่ได้ครับเสืออะไรเต็มเลยครับ
<laughs>
มาลุงมาลายวิ่งพ่นพ่านนะครับ
สับปลีน
ดูดีดูดีครับ ฮ่า
แอคชั่น
ขอบรรยากาศ รอบๆอีกหนึ่งครั้ง
360 องศาครับ ผมลูกเจ้าของบิดครับ
นี่ครับ
พ่อผมจัดโอเวอร์โค้ทครับ
นี่ครับ
ผมลูกเจ้าของบิดนะครับจำไว้ครับ
พ่อผมจัดโอเวอร์โค้ทครับ
นี่คือบิดนะครับ ที่จะจัดคอนเสิร์ต นี่คือเขาแก้วครับ เป็นยอดเขาที่สวยสุดในมุมนี้
บอกเราได้ครับ เราเตรียมลู่ทางที่จะมุดเข้าคอนเสิร์ตแล้วครับ
ผมจะอ้อมครับอ้อมเขาลูกนู้นโผล่ข้างหลังครับ
เราได้ขุด รูไว้แล้ว
เดี๋ยววันหน้าจะ มาถ่ายให้กันดูอีกนะครับ วันนี้แค่น้ำย่อยแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบาย